สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565ทุกท่านนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางต่างประเทศนะครับของเพื่อนบ้านนะครับผมก็ คลิปนี้ก็จะเป็นของ ลาวพัฒนานะครับผมประจำงวดวันที่23นะครับประจำงวดวันที่23เดือน10ปี66นะครับผม เอาละครับก็จะคอยเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะกับไปเบิ่งคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ต้องขออภัย FC หลายนะครับผมก็หลุดอีกแล้วนะครับ ตัววิ่งก็ให้2นะครับ ให้2บนนะครับก็ไปเข้า ล่างนะครับไปเข้า20ล่างนะครับผมก็หลุดไปนะครับ จับคู่ก็หลุดนะครับผม แต่ว่างวดนี้นะครับ งวดนี้คิดว่าน่าจะพลาดนะครับมาสูตรใหม่นะครับผมมาสูตรแบบใหม่นะครับ แยกบนแยกล่างนะครับผมตัวเลขก็สิหลายแน่นะครับ FC ครับตัวเลขก็สิหลายแน่แต่ว่าก็แยกเป็นบนแยกเป็นล่างนะครับข้างล่างนี่บ่ต้องกลับนะครับข้างล่างบ่ต้องกลับเลยครับ ข้างล่างไม่ต้องกลับนะครับ ข้างล่างไม่ต้องกลับ ครับข้างล่างไม่ต้องกลับนะครับแท่งเหรียญตรงๆนะครับผม ตรงๆเลยนะครับ สำหรับลาวพัฒนาวันที่23เดือน10ปี66นะครับผมรูดบนนะครับรูดบน7กับ5นะครับส่วนล่างก็2กับ1นะครับวันนี้แยกบนแยกล่างนะครับผม ส่วนในตารางนะครับในตาราง ทั้งบนทั้งล่างนะครับก็มี0 5 9 7นะครับ2 4 1นะครับ0 5 9 7 1 2 4นะครับผม ก็ตัวเน้นก็คือ7นะครับ5 9 2นะครับผม ตัวเน้นๆนะครับผมก็มีสำนีครับ ถ้า2หลุด ก็1ขึ้นสิมาแทนนะครับผมถ้า2หลุดนะครับก็คงจะเป็น1หรือเป็น3นะครับแต่ว่า3แอดไม่ได้เอามานะครับผม3 3ไม่ได้ดึงมานะครับ เดี๋ยวแอด เอาครับสำหรับจับคู่นะครับผมจับคู่นะครับจับคู่ บนเป็นบนนะครับบนก็นะครับผม จับคู่บนนะครับผมบนนี่กลับด้วยนะครับกลับด้วยนะครับผมก็มี74 94 75 95 37 30แล้วก็50นะครับผม ก็ ตัวเน้นนะครับก็คือ74 94 75 95นะครับนี่คือตัวเน้นนะครับผม สำหรับ37 30 50กันไว้นะครับผมกันไว้นะครับ ทุกตัวกลับด้วยนะครับกลับด้วยนะครับผม ส่วนล่างนะครับส่วนล่าง ก็มี27นะครับ29 17 13 47แล้วก็49นะครับทุกตัวไม่ต้องกลับนะครับตรงๆนะครับบ่ต้องกลับเลยครับพี่น้อง เพราะว่าแอดเอา เลข7กับเลข9เป็นหลักร้อยนะครับเลข7กับเลข9เป็นหลักร้อยนะครับ เลข3อีกตัวนะครับ379นี่เป็นหลักร้อยนะครับผม ฉะนั้นแล้วก็บ่ต้องกลับนะครับบ่ต้องกลับเลยครับผม เพราะหลักร้อยกับหลักหน่วยล่างจะตัวเดียวกันนะครับใช้ตัวเดียวกันเป็นตัวเดียวกันนะครับผมก็บ่ต้องกลับเลยครับ เรื่องก็สิลงทุนง่ายกว่านะครับลงทุนง่ายกว่านะครับกับที่ ชุดรวมนะครับบนล่างรวมกันเลยนะครับ อันนี้เล่นง่ายกว่านะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับบนและล่างนะครับผมแยกนะครับ ตัวเลขเยอะก็จริงนะครับแต่ บนเป็นบนนะครับล่างเป็นล่างนะครับผมสำหรับ3ตัวนะครับ3ตัวบน3ตัวบนก็มี975 974 730แล้วก็750นะครับ ตัวเน้นก็คือ975 974นะครับ ส่วน 4 ตัวนะครับ 4 ตัวก็มี 2975 2794 1795 นะครับ นี่คือ 4 ตัวนะครับผม 4 ตัวก็ 2 หางนะครับ เห็นอยู่ 2 หางนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้แหละครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ 23 นะครับ วันที่ 23 เดือน 10 ปี 66 นะครับ คือมื้ออื่นนะครับผมก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณนะครับผมในการรับชมนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้อง ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงด้วยครับ มีมาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับผม คิดว่านะครับ สูตรก็มีสูตรมาเพิ่มครับ สูตรหลักร้อยมาเพิ่มนะครับผมก็ซึ่งหลักร้อยก็แม่นอยู่นะครับ แม่นอยู่ก็น่าจับตาเบิ้งนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมถ้าสูตรนี้เข้าก็จะใช้สูตรนี้ตลอดนะครับ ใช้สูตรนี้ตลอดไปนะครับผมก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแนวทางเอาฝากมาตอนกันเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ ผมขอให้โชคให้หมาให้ร่ำให้รวยนะครับ ผมถูกหวยรวยเงินไปนำกันนะครับ ก็ที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ ผมเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ